ณะที่นายเสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเตรียมตั้งวอร์รูมนอกสภาเพื่อรับมือญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านก็บอกว่าวอร์รูมเป็นการรวมตัวกันของคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีทุกกระทรวงทุกพรรคการเมืองในซีกรัฐบาลซึ่งมีหน้าที่ในการหาข้อมูลและพิทักษ์ปกป้องนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจและมีนักกฎหมายเตรียมการดำเนินคดีกับสสฝ่ายค้านที่บิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีใช้หลักฐานอันเป็นเท็จและโจมตีก้าวล่วงสถาบันเบื้องสูงนายเสกสกลบอกด้วยว่าวอร์รูมนี้จะมีการจัดทีมแถลงตอบโต้ทันทีก็จะมีนายเสกสกลเป็นหัวหน้าทีมนะคะและทำงานเชิงรุกตอบโต้ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ไม่ได้เป็นการคุกคามหรือข่มขู่ฝ่ายค้านแต่ต้องการจะป้องปรามรวมไปถึงส่งสัญญาณเตือนไปถึงฝ่ายค้านว่าอย่าได้อภิปรายนอกลู่นอกทางหรือว่าสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จตลอดจนอย่าก้าวล่วงจับจ้วงสถาบันอย่างเด็ดขาดอาจจะโดนดำเนินคดีตามมาตรา 112 ด้วย